ต้องไปติดต่อกันเอามือเฮ็ดแม่นบ่ เข้าไปในเฟซบุ๊กแล้วการทำด้วยมือ
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง KaiTong Family นะครับ วันนี้ก็เป็น วันปีใหม่นะครับ 1 มกราคม 2564 นะครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตนกนะครับ ที่อยู่บ้านนะครับ อันนี้นกซันคอนัวนะครับผม ตอนเช้านะครับ ให้อาหารเช้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นเม็ดผลไม้อัดนะครับ อัดแห้งนะครับ อันนี้ซันคอนัวนะครับ อายุประมาณ 9 เดือนแล้วนะครับ ออกสีเหลืองแล้วนะครับ ครับผม ดูได้นะครับ สีชัดๆนะครับ ช่วงนี้ผมไม่ได้เอาออกปล่อยบินอิสระนะครับ เพราะว่า ไม่ได้อยู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวกลัวหายอีกนะครับ ดูได้เลยนะครับ เป็นอาหารอีกประเภทหนึ่งของ กลุ่มนกแก้วนะครับ เป็นเม็ดสีๆอย่างนี้ครับ เม็ดสีๆครับ ตอนเช้านะครับ อาหารเช้านะครับ ก็จะมี ผลไม้สดนะครับ เมล็ดทานตะวันนะครับ ให้ทุกเช้านะครับผม ส่วนที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำนะครับ ต้องเปลี่ยนทุกเช้านะครับ เพื่อความสะอาดของนกที่ได้กินนะครับ
ฝรั่งก็เลือกออกเฮ็ดที่ใส่ก็ได้ มันก็พอบ่
ดูกันดีนะครับ ดูนะครับ เราจะออกมาไงครับ ดูสีได้นะครับ สดๆนะครับ สีแต่ละตัวนะครับ อันนี้ก็เป็นรังนอนนะครับ ก็จะมีขี้เลื่อยนะครับ ให้เขาได้อยู่นะครับ เขาก็จะอยู่ด้วยกันทั้ง3ตัวเลยนะครับ ครับวันนี้ก็มาอัปเดตนกให้ดูตอนเช้าวันนี้แล้วนะครับ และ อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดดูคลิปอื่นๆด้วยนะครับผม